โห ทำไมข้อมูลมันเยอะแบบนี้เนี่ย
อ้าวเพิ่งรู้เหรอว่าข้อมูลที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของการทางพิเศษเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ มีการนำชุดข้อมูลเข้า Google Cloud Platform หรือ จี ซี พี เพื่อประมวลข้อมูลแบบ Near Real Time ประมาณ สองร้อย ล้านรายการ ทั้งข้อมูลการใช้บัตร Easy Pass ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุ และข้อมูลสภาพการจราจรบนทางพิเศษของเรา
แล้วอย่างเงี้ยการทางพิเศษเอาข้อมูลพวกเนี้ยไปใช้ทำอะไรบ้างอะ
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง การทางพิเศษกำลังพัฒนาระบบ Mobile Notification ที่จะรวบรวมข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุ ข้อมูลสภาพจราจร เพื่อมาประมวลผลและแจ้งไปยังผู้ใช้บริการล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือ จะได้มีการวางแผนการเดินทางไม่ต้องไปเจอรถติด แถมไปทันแน่นอน
โอ้โห สะดวกสบายแบบนี้ Smart Data สุดๆ